สาม ขั้นตอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สำหรับมือใหม่และมือเก่าที่ยังสร้างตัวตนไม่สำเร็จสักที หนึ่ง ค่ะ ให้เราเลือกทำคอนเทนต์ในเรื่องที่เราถนัดค่ะ หลายๆคนค่ะอยากทำคลิปอยากทำคอนเทนต์มากๆ แต่พอจะเริ่มทำแล้วรู้สึกเครียด เพราะมันคิดไม่ออก ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรดี ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี สาเหตุค่ะ เป็นเพราะคุณทำตามกระแส และทำตามคนอื่นค่ะ คุณเห็นว่าคนอื่นทำแล้วดีทำแล้วดังทำแล้วปัง คุณก็อยากทำบ้าง แต่พอคุณไปลองทำแล้ว คุณทำไม่ได้ คุณคิดคอนเทนต์ไม่ออก คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรเลย เพราะว่าคุณไม่เคยมีประสบการณ์ หรือว่าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นอยู่เลย หรือแม้แต่ถ้าคุณจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง มันก็ต้องเป็นไลฟ์สไตล์จริงๆของคุณค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่คุณไปเห็นคนอื่นเป็น แล้วคุณก็อยากเป็น สอง ค่ะ การตั้งชื่อช่องหรือว่าชื่อเพจ เป็นคำถามที่โมมักจะได้รับบ่อยมากๆ หลายๆคนเมื่อเริ่มต้นที่จะอยากปั้นช่องอยากทำช่องแล้ว มักจะกังวลว่าเอ้ยจะต้องตั้งชื่อว่าอะไรดี ส่วนใหญ่แล้วมือใหม่เวลาเข้ามาทำออนไลน์ มักจะอยากได้ฉายา แต่ปัญหาก็คือพอตั้งชื่อเพจมาละ ตั้งชื่อฉายาเป็นอีกฉายาหนึ่งพอผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็หาชื่อใหม่ได้ ก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอีกละ พอผ่านไปเดือนหนึ่งก็เจอฉายาใหม่ๆที่รู้สึกว่าชอบ ก็อยากเปลี่ยนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ชัดเจนกับสิ่งที่คุณทำมากพอ การตั้งชื่อช่องที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการใช้ชื่อของตัวคุณเองค่ะ ง่ายๆเลยก็คือชื่อเล่นตามด้วยชื่อจริง ข้อสุดท้ายข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือทำทุกวันค่ะ สิ่งเดียวที่จะการันตีและเป็นคำตอบให้คุณได้ว่ามัน work ไหม คุณชอบคอนเทนต์ที่ตัวเองทำไหม และคนดูชอบคอนเทนต์ของคุณหรือเปล่า นั่นก็คือการทำทุกวันค่ะ การอยู่กับมันทุกๆวันจะเป็นคำตอบให้คุณได้ค่ะ ถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ happy คุณมีความสุขกับคอนเทนต์ที่คุณทำมากๆ แต่คนดูยังไม่ชอบ คนดูยังไม่ไลค์ไม่คอมเมนต์ไม่แชร์และยังไม่ติดตามคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องแก้ไขคอนเทนต์ค่ะ ย้อนกลับไปดูว่าคอนเทนต์ของคุณที่คุณทำเนี่ย ถ้าเป็นคุณ คุณอยากดูคลิปนี้ไหม และไปดูตัวอย่างของคนที่เขาทำมาก่อนค่ะว่าเขาทำยังไง เขาทำรูปแบบแบบไหน และเอามาปรับใช้กับคลิปของตัวเองค่ะสำหรับใครนะที่อยากเรียนรู้การทำคลิปทำคอนเทนต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ทำคลิปทำคอนเทนต์ให้คนกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และติดตาม ตอนนี้โมเปิดสอนแล้วนะคะ โมสอนทั้งหมด สี่ part ค่ะ part ที่หนึ่งจะเป็นการตัดต่อคลิป part ที่สองค่ะ จะเป็นการทำพาดหัวคลิป part ที่สามค่ะ โมจะสอนคุณคิดคอนเทนต์บวกกับการสอนหาตัวตนด้วยค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่รู้แล้วว่าตัวเองจะทำเรื่องอะไร แต่ก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก เป็นเพราะว่ายังหาตัวตนไม่เจอค่ะ part นี้ค่ะเป็น part ที่โมให้ความสำคัญมากๆ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหาตัวตนเจอ การทำคอนเทนต์จะง่ายขึ้นมากๆค่ะ สุดท้ายค่ะ part ที่สี่ โมจะสอนวิธีการทำคอนเทนต์ให้คนไลค์ คอมเมนต์ แชร์และกดติดตามคุณค่ะ ระหว่างเรียนและหลังจากที่เรียนจบไปแล้วลงมือทำแล้วนะคะ มีคำถามสงสัยยังไงนะ สามารถทักเข้ามาสอบถาม และทักเข้ามาปรึกษาโมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ สนใจทักเข้าไปที่ไลน์ตัวนี้และพิมพ์ว่าเรียนตัดต่อค่ะ